ลือหนักหนาหูนะคะ หลุดตารางการ comeback ของ Blackpink แล้วก็โซโล่ของลิซ่าออกมาค่ะ จาก report ของ YG กันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะต่างก็ตื่นเต้นนะคะว่าเอ้ยจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติค่ะ YG ไม่เคยหลุดตารางออกมาให้ดูสักขนาดนี้นะคะ ฟังหูไว้หูก่อนค่ะ แต่มันก็น่าตื่นเต้นมากจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าในตารางนะคะมีการบอกค่ะว่าโซโล่ของลิซ่าค่ะกำลังจะมาแล้วนะคะ แล้วก็กำหนดค่ะที่จะปล่อยในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วค่ะ ส่วน Blackpink ค่ะก็จะ comeback นะคะเป็นมินิอัลบั้มค่ะในเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งถามว่ามีเขาความเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่ามีนะคะ เพราะว่า YG ค่ะเคยออกมาประกาศแล้วนะคะว่าโซโล่ของลิซ่านั้นมาแน่ค่ะ และนี่ก็อยู่ในยุคของป้าโบนะคะ ที่เธอค่อนข้างจะไม่ผิดคำพูดค่ะ แถมวงในค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่า YG ค่ะคาดหวังกับโซโล่ของลิซ่านะคะว่าน่าจะขายได้กว่า 700,000 ก๊อปปี้กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนะคะจากการขายโซโล่ของโรเซ่ค่ะ YG ก็เพิ่งออกมาเปิดเผยนะคะในวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะว่าสาวโรเซ่ค่ะทำยอดขายได้ยอดเยี่ยมนะคะ YG ค่ะออกมาประกาศนะคะว่าสาวโรเซ่ค่ะมียอด presale นะคะได้กว่า 500,000 ชุด โดยมียอดเป็น CD นะคะถึง 440,000 ค่ะ แล้วก็มี kit อัลบั้มนะคะ 49,000 แล้วก็ที่เป็นไวนิลค่ะ 52,000 นะคะเรียกว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยทำให้สาวโรเซ่ค่ะทำลายสถิติศิลปินหญิงเดี่ยวของวงการเคป๊อปกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เคยทำมาก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้า YG ค่ะจะคาดหวัง 700,000 ก๊อปปี้นะคะจากลิซ่าก็มีความเป็นไปได้สูงมากจริงๆค่ะ ว่าที่ลือๆกันนะคะจะเป็นจริงค่ะ ส่วน Blackpink ค่ะก็จะ comeback นะคะในเดือนตุลาใช่ไหม YG ค่ะคาดหวังเอาไว้อยู่ที่ 1.4 ล้านก๊อปปี้นะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ เห็นเขาลือกันหนาหูนะคะ แล้วก็กำลังตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ ว่าโซโล่ของลิซ่าจะมาแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ รอ YG เขาประกาศอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ แบบที่มันเป็นทางการเนาะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีแล้วแอดจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ขอตื่นเต้นนำไปก่อนเลยแล้วกันค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า